ที่ดินสองไร่ ใกล้ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ติดถนนสี่เลน กาฬสินธุ์มุกดาหาร เหมาะทำรีสอร์ท บ้านสวน ร้านกาแฟ น้ำไฟครบ โฉนดพร้อมโอน ในราคาสุดว้าว พิกัดบ้านด่านแต้ อำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์
อ่าอย่ามาจับดูนะอย่ามาจับดู เฮ้ยผมเมียน
อะไรมาทำอะไรเนาะวันนี้
อ่าวันนี้ก็เป็นหมูเด้งนะครับ
หมูเด้งเด้งยังไงเด้งเด้งเด้ง
อ่าหมูเด้งเด้งเด้งดึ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 งอย่ามาจับดูนะ
หมูเด้งมาทำอะไรที่นี่
หมูเด้งพามาดูที่ดินสวยๆ
โอ
นะครับ
้
เดี๋ยวไปกันเลย
อ่า
นะครับ
อ่าดูนะครับหมูเด้งทำไมขี่คูโบต้าหมูเด้งหมูเด้งขี่คูโบต้าได้เยอะไหม
หมูเด้ง
เอา
เอาเอา
เอาเอาเอาไปยังไรที่นี่
เอามันคือห้อง
หมูเด้งคือห้องหมูเด้งหมูเด้งเด้งเลยเนาะเออ
โอ้ อ่าสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับวันนี้ก็ไงมันได้ยินเสียงวะนี่
ได้ยินครับได้ยิน
อ่าพามาชมที่ดินนะครับเปล่าสวยๆเลยนะครับ
อืมอืมอืม
อยู่ติดกับถนนอาเซียนถนนสี่เลน
ถนนอาเซียนโอ
นะฮะ
้
ทางหลวงหมายเลขสิบสองนะครับ
ตรงนี้ใช่ไหม อ่าตรงนี้นะครับ
นะจากกาฬสินธุ์ไปมุกดาหารนะครับนะนะเจ็ดกิโลนะครับไปยังกับธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ
อืม
นะก็ถือว่าเป็นย่านที่ที่ดินราคาน่าสนใจมากๆนะครับ
อืมอืมอืม
อันนี้พื้นที่นะครับอยู่บ้านด่านแต้นะครับ
บ้านดันแต้เนาะ
บ้านด่านแต้ตำบลดอนจานนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
จังหวัดกาฬสินธุ์
นะก็จากที่นี่ไปธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาเนี่ยเจ็ดกิโลเองครับ
เจ็ดกิโลเมตร
นะโซนนี้ก็เริ่มเจริญแล้วนะครับ
อืม
นะแล้วก็มีที่ดินแปลงสวยแปลงนี้นะครับจากถนนเข้ามาประมาณสักสิบเมตรสิบกว่าเมตรนะฮะ
นี่ตรง ตรงนี้นะตรงนี้ก็สี่เลนเนาะ
นะ ครับ
เนี่ยเข้ามาวันสิบเมตร
เลี้ยวปุ๊บก็คือเจอเลยนะครับนะเป็นที่ดินขนาดสองไร่พอดีเลยนะครับเป๊ะเลยนะครับ
เจอเลย เป๊ะเลยเนาะ ไฟถึงไหม
ไฟอ่านะครับ
โอ้ไฟหน้าแปลงเลยเนาะ
ไฟถือว่าไฟขนาดที่ใช้ได้ในครัวเรือนหรือทำ
อืม
ธุรกิจได้ด้วยนะครับนะเป็นเสาใหญ่นะครับนะส่วนถนนก็มีมาถึงนะรออีกประมาณไม่เกินปีก็มีคอนกรีตแล้วนะครับ
อืม อืม คอนกรีตเนาะ
นะเจริญนะครับนี่นะครับ
นี่ครับ อ่าหน้ากว้างเท่าไหร่ครับหน้ากว้าง
นะ หน้ากว้างสี่สิบเมตร
สี่สิบเมตร
นะครับแล้วก็ลึกเข้าไปเนี่ยแปดสิบเมตร
โอ้โห แปดสิบเมตรด้วยกัน
นะครับใช่ครับ
อ่า
นะเป็นที่เหลี่ยมสี่เป็นที่ดินสี่เหลี่ยมผืนผ้า
นะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้า
นี่นะครับตอนนี้ก็ให้ชาวบ้านเนี่ยมา
เช่า
เช่าทำกินมันจะได้เรียกว่าไม่รกนะครับ
อืมอืมอืม
นะครับ นะครับอยู่
น้ำท่วมป่ะฮะแถวนี้
แถวนี้ก็ อาจจะมีมานิดหน่อยแต่ว่าไม่ถึงกับท่วมนะครับ
ไม่ท่วมเนาะ
ไม่ท่วมไม่ท่วมนะ
ไม่ท่วมแน่นอน
ก็ดินดีครับแถวนี้
อืมดินสวยมากเลยนะเขาเขาทำอะไรครับตอนนี้
นะ นะครับ ตอนนี้ก็ปลูกดาวเรืองปลูก
ดาวเรือง
ใบยาสูบนะครับ
ใบบุหรี่เนาะใบยาสูบ
นะ ใช่ครับก็
โอ้โห
ถือว่าดินดีมากๆนะครับแถวนี้ดูอ่าดินดำๆเลยครับดินร่วนปนทราย
ดินดีนะ ล้วนปนทรายนะครับเหมาะสำหรับทำการเกษตร
นะครับ นะ ใช่ครับ
นะ
นะทำรีสอร์ทนี่คือเหมาะมากๆนะครับ
เหมาะมากๆเนาะเพราะว่าช่วงนี้คือกระแสเนาะ
ใช่ครับ
หลวงปู่ศิลานะครับไม่ไกลด้วย
ใช่ใช่ ใช่ครับเนี่ยครับน้ำก็เจาะไม่ลึกนะครับสามสิบเมตรก็ถึงดึงมาใช้ได้นะครับ
อืม อืม
นะแถวนี้ก็
ดินดีน้ำดีว่างั้นเถอะเนาะ
เรียกว่า ดินดีน้ำดีไฟฟ้าดี
โอ้โห ไฟฟ้าก็มี
ถนนนี่ก็สุดยอดอยู่แล้วนะครับ
อ่านะครับติดซีเลนห่าง
นะ ใช่ครับ
สิบเมตร
นะเนี่ยครับแปลงสวยๆเลยครับ
อืม
นะเริ่มมีบ้านคนมาอาศัยอยู่นะครับ
เป็น มีละ
นะ
มีเข้ามาเรื่อย
อ่าออกมาอยู่หน้าออกมาก็คือไม่ไกลหมู่บ้านครับหมู่บ้านก็อยู่ตรงข้ามเนี่ยครับใช่ครับนะ
ๆอ่า ไม่ไกลหมู่บ้าน เนี่ยครับตากับยายท่านกำลังรดน้ำอยู่เนาะ
ใช่ครับ
อ่า
การเกษตรเนาะ
การเกษตร
ดินดีเนาะครับคุณยาย
<laughs> ดินดีเด้อยายเนาะ
ดินดีเนาะอ่า
เออยายเห็นยังครับนี่
ปลูกดาวเรืองค่ะ
ปลูกดาวเรืองอันซุมือนี่อันจักบาทเหรอดอกเท่าไหร่ครับ
อืม
ก็ดอกใส่ศูนย์ใส่หนึ่งก็ร้อยจ้ะหันใส่ศูนย์
อื
ร้อยต่อร้อย
ม
ร้อยต่อร้อย
อ๋อดอกละบาท
ดอกละบาทเลยบันเถาะ
อ่าอ่า
เก็บใส่ไปขายอยู่ที่ตลาดบ่ครับหรือว่าเขาจะมาส่ง
เขาเจ้ามาลักเอาจ้ะ
โอ้มารับหอดหม่องเลยเนาะ
อืมอืม
แม่นจ้า
โอ้เห็นไหมฮะอันนี้คือ
ครับ
ที่ทำกินดีจ้า
ดินดี เออ
ใช่
นะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับเหมาะมากๆเลยเนาะ
ใช่
ทำอะไรบ้างนะครับอาจารย์
ก็เหมาะสำหรับมาสร้างบ้านก็ได้เนาะ
อืมสร้างบ้าน
นะเพราะว่าไปไปเมืองก็แป๊บเดียวนะครับ
แป๊บเดียว
นะเหมาะกับการทำรีสอร์ท
อืม
นะครับทำร้านอาหาร
ร้านอาหาร
นะครับเหมาะกับทำกิจการที่เรียกว่าใกล้ถนนหนทางเนาะ
ครับ
อู่ซ่อมรถนะครับหรือจะเป็นคลังสินค้า
อืม โกดัง
ใช่ครับเหมาะมากๆนะครับ
นะฮะเป็นโกดัง
นะ ใช่ครับ
นะครับที่พักของเอ๊ะถนนเส้นนั้นที่ที่ถ้าเลี้ยวขวาไปเนี่ยไปมุกดาหารใช่ไหมฮะ
ไปมุกดาหารครับเรียกว่าเป็นถนนเอ่ออาเซียนหรือถนนอินโดจีนก็ได้นะครับเนาะ
เออเขาเรียกว่าถนน อ่าไป ลาวเวียดนามแล้วก็ไป
ใช่ใช่ครับ จีนได้
สุดท้ายที่จีนได้
อ่าใช่ครับ
โอ้โหนะครับเหมาะมากๆเลยนะครับที่ดินแปลงนี้สองไร่นะ
ครับ ใช่ใช่
นะฮะสองไร่เป๊ะเลย
มีอนาคตแน่นอน
อ่านะครับ
นะครับนะเรียกว่าเป็นโซนที่ดินกำลังโอ้มูลค่าสูงเลยนะครับถ้าซื้อเก็บตอนนี้เรียกว่าทำกำไรได้แน่นอนนะครับ
มูลค่า อืมนะครับสวยมากเลย
อ่า
โอ้ผมก็กลัวเหยียบของคุณแม่นะ
<laughs>
นะครับ คือข้างหน้ากับข้างหลังนี่เท่ากันเนาะ
เท่ากันครับ
ขนาดไซส์เดียวกันนะนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือ สี่สิบ เมตรใช่ไหมครับ
ใช่
สี่สิบ เมตร เป๊ะเลย
เป๊ะเลย
นะครับโอ้โหอันนี้ใบเตยหรือว่าอะไรใบอะไร
นะครับ อันนี้เป็นหญ้า
เป็นหญ้าใช่ไหม
หญ้าเลี้ยงวัว
เลี้ยงวัว
นะครับ ดูครับ
ร่มรื่นนะ
ใช่ใช่แปลงสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป๊ะๆเลยครับ
อ่า
นะ
คือเราอาจจะสร้างบ้านก็คือบริเวณถอยมาสักสิบเมตรเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
สิบเมตรกว่าๆแล้วก็ข้างหลังเป็นทำเป็นสวน นะครับข้างหลังเป็นสวนอ๋อแกยังปลูกมาไม่ถึงตรงนี้ป่ะเนี่ย
ใช่ใช่ ฝั่งด้านนี้ก็ จะมีแนวเขตนะครับ
ชัดเจนใช่ไหม
อ่ามีแนวเขตชัดเจนนะครับเป็นโฉนดนะ
อืม โฉนดครุฑแดง
ใช่โฉนดครุฑแดงพร้อมโอนเลยนะครับ
พร้อมโอนนะครับแปลงนี้นะ
มีข้อดียังไงครับ เนี่ยครับติดร่องน้ำ
โอ้มีร่องน้ำด้วย
ใช่ครับ
โอ้นี่นะ
คุณจะได้คือบรรยากาศบ้านสวนเนาะมันต้องมีร่องน้ำครับ
เนี่ยฮะมีร่องน้ำ ร่องน้ำ
ใช่ครับร่องน้ำเนาะ
เนี่ย
นะอันนี้ก็เรียกว่าทำให้บ้านชุ่มเย็นนะครับแล้วก็สามารถดึงน้ำเนี่ยมาใช้ประโยชน์ในการเกษตรได้ด้วย
อืม อื
ในครัวเรือนได้ด้วยเนาะ
ม ก็ไหลไปข้างล่างเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
นี่ฮะ
นะ
ดึงน้ำไม่ใช้ได้ด้วย
ใช่ขอบเขตชัดเจนเนาะมีร่องน้ำมีอะไรต่างๆเนี่ยมันถือว่าเป็นที่ที่เขาเรียกว่าคุณลักษณะดีครับ
อ่า ครับ
นะคุณลักษณะดีนะฮะ
อืม
เนี่ยครับ
นะก็มีชาวบ้านนะครับอ่ามาทำอยู่ทำกินเนาะทำการเกษตรปลูกข้าวก็สวยนะแถวนี้เห็นไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่
ข้างๆก็คือเป็นนาข้าวนะครับ
ใช่ครับ
สวยมากเลย
ดินดีน้ำดีครับ
ดินดีน้ำดี
นะ
ทางดี
ทางดี
ไฟฟ้ามี
โอ้ครบครับ
นะครับแล้วก็มีอนาคตด้วย
ใช่
นะครับอยู่กับใกล้ๆธรรมอุทยานนะครับหลวงปู่ศิลา
ไปอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ก็ไม่ไกลไปอำเภอกุชินารายณ์ก็ไม่ไกลครับ
อืม
ใช่ใกล้อำเภอกุชินารายณ์นะครับเนี่ยถ้าไป
ไม่ไกลสารคามด้วยนะ
ใช่ครับผม
มหา มหาสารคาม
คามร้อยเอ็ดนะครับเดินทางสะดวกครับ
เดินทางสะดวก มีภาพมุมสูงด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมีภาพมุมมุมสูงแทรกเข้าไปด้วย
ใช่ครับ
นะครับ
นะ
เนี่ยก็ ย้ำอีกทีครับนะครับกี่ไร่นะครับแล้วก็อยู่ที่ไหนพิกัดที่ท่านใกล้อะไรบ้างครับ
ครับ สรุปก็คือที่ดินนะฮะขนาดสองไร่นะครับเต็มเลยนะครับ หน้ากว้างสี่สิบนะฮะติดถนนเนี่ยครับทางสาธารณะเลยนะครับแล้วก็ลึกแปดสิบนะครับ
อืม
พิกัดก็คือบ้านด่านแต้นะครับ
อืม
ตำบลดอนจานอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับแล้วก็อยู่ใกล้
อ่า
นะฮะถนนทางหลวงหมายเลขสิบสองสี่เลนเนี่ยหรือถนนอินโดจีนหรือถนนอาเซียนเนี่ยแค่สิบกว่าเมตรเองนะครับ
อืม กว่าเมตรเอง
นะ
เนาะ
เพียงลมหายใจเองนะ
ครับ ติดต่อได้ที่ช่องทางไหนครับ
ใช่ครับติดต่อมาที่เนี่ยครับเบอร์โทรหรือ คิว อาร์ Code ของเรานะฮะแล้วก็ราคาเดี๋ยวเราขึ้นไว้
ครับ
นะครับแล้วก็ จองมัดจำหรือ ซื้อขายกันได้ทันทีเลยนะครับนะเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ
ครับ โอเคครับอ่าหมูเด้งเด้งหน่อยครับหมูเด้ง
ครับ เด้ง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 อย่ามาจับหนูนะ มาซื้อกับหนูหน่อย
โอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบา ย